ตอนนี้ต่างด้าวครองแม่สอดแล้วโดยจ่ายส่วยเพียงสามร้อยบาทเดินเข้าออกประเทศไทยได้อย่างสบายใจไม่ต้องถูกตำรวจจับเราพึ่งตำรวจแม่สอดไม่ได้อีกต่อไปแล้วแม่งรับเงินกันหมดประเทศไทยมันถึงขั้นต้องปฏิวัติใหม่หมดเลยนะงานนี้จริงๆเอาเป็นเอาตายไม่ได้พูดว่าเอาจริงเอาจังนะเอาเป็นเอาตายแม่งเลยงานนี้ หลังจากที่รายการนี้ออกรายการเจาะลึกเรื่องธุรกิจสีเทาที่เกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ทีมงานผมยังเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่แม่สอด และจากการพูดคุยกับประชาชนทั่วไปแล้วตลอดจนมีประชาชนที่อยู่แม่สอดมานานแล้ว inbox ส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมพวกผมเอามาสรุปเรียบเรียงมาให้ใหม่ inbox นี้พูดอย่างนี้ครับเรียนคุณสนธิผมมีเรื่องอยากให้คุณสนธิตีแผ่เรื่องส่วยของตำรวจแม่สอดว่ามีการรับส่วยเก็บค่าคุ้มครองชาวพม่าชาวจีนชาวโรฮิงญาและต่างด้าวต่างๆมากมายสร้างความเดือดร้อนต่างๆมากมายจนคนแม่สอดจะทนรับไม่ไม่ไหวแล้วทั้งหมดนี้ตำรวจแม่สอดเป็นผู้ดำเนินการเป็นขาใหญ่หน้าเสือเรื่องนี้มีมาหลายสิบปีแล้วทั้งพม่ากะเหรี่ยงโรฮิงญาล่าสุดมีจีนเทาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยชาวบ้านร้องเรียนหน่วยงานทั้งศูนย์ดำรงธรรมและปปชไปก็ไร้ประโยชน์วานสื่ออย่างคุณสนธิตีแผ่เรื่องราวด้วยครับนี่คือข้อมูลที่เขาส่งมารวมทั้งข้อมูลที่ทีมงานผมเจาะลึกอยู่ในแม่สอดบนพื้นที่ก็ยืนยันว่าข้อมูลที่ถูกต้องเรื่องที่หนึ่งเรื่องต่างด้าวมีการเก็บส่วยพม่าเขาเรียกว่าบัตรปเล็กการ์ดภาษาไทยเรียกว่า police card หรือบัตรพี่ต่อผมไม่รู้ต่อไหนนะฮะโดยจ่ายส่วยเพียงสามร้อยบาทเดินเข้าออกประเทศไทยได้อย่างสบายใจไม่ต้องถูกตำรวจจับเพราะมีบัตรสามร้อยบาทมากมายเหลือเกินจะข้ามมาจากช่องช่องช่องทางธรรมชาติเข้ามาอยู่ในแม่สอดหรือจะเดินทางไปทำงานกรุงเทพจ่ายเพียงสามร้อยบาทก็เดินทางผ่านเฉพาะอำเภอแม่สอดไปได้หรือจะอาศัยทำงานที่แม่สอดได้มีสิทธิ์อยู่ในประเทศไทยเหมือนพลเมืองไทยทั่วไปจ่ายแค่เดือนละสามร้อยบาทต่อเดือนแม่งลายมาท่านผู้ชมเรื่องนี้ชาวบ้านแม่สอดเอื้อมระอากันมากๆเพราะสร้างปัญหาความเดือดร้อนลักขโมยอาชญากรตำรวจก็จับไม่ได้เพราะมีบารมีบัตรปเล็กการ์ดคือ police card หรือบัตรพี่ต่อนะฮะผมไม่รู้จริงๆว่าต่อไหนท่านผู้ชมไปเดากันแล้วกันคุ้มครองไว้ถ้าถูกเจ้าที่เรียกตรวจบัตรก็แค่โทรหาล่ามชาวพม่าคนหนึ่งชื่อโกโซนะฮะนี่ผมมีข้อมูลหมดนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องหลีกทางให้ต่างด้าวแล้วต่างด้าวที่นี่ไม่เหมือนต่างด้าวในกรุงเทพเพราะอยู่ชายแดนพวกนี้จะกลางป่าเถื่อนมากตีรันฟันแทงปล้นกันทุกวันเพราะอยู่ติดชายแดนอยู่เหนือกฎหมาย หลบหนีเข้าออกสะดวกสบายถ้าถูกจับก็ติดคุกแค่วันสองวันออกมาแล้วตอนนี้ต่างด้าวครองแม่สอดแล้วเพราะดาบต่อมีแบ็คดีสามารถเข้าออกห้องขังได้จับไปแค่วันเดียวพรุ่งนี้ออกมาเดินเล่นชิวๆเหมือนเดิมกลางคืนท่านผู้ชมครับชาวแม่สอดไม่กล้าออกจากบ้านเลยอยู่ๆไปแบบหวาดระแวงประชาชนตาดำๆก็เจ็บใจทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยให้พวกพม่ามันกลางต่อไปเพราะว่ามีตำรวจบางคนคุ้มครองฝ่ายปกครองทหารอสตำรวจตมไม่สามารถทำอะไรคนเหล่านี้ได้เพราะถ้าท่านไม่เชื่อสายตาลองเดินไปดูตลาดพาเจริญกลางนครแม่สอดสักหนึ่งวันท่านจะรู้เรื่องทุกอย่างเลยเรื่องที่สองเรื่องต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยจะเปิดร้านค้าค้าขายมีพาสปอร์ตหรือ ซี ไอ หรือ Name List หรือไม่มีบัตรอะไรเลยเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองก็สามารถเปิดร้านเสริมสวยร้านขายของร้านซ่อมรถและอื่นๆอีกมากมายมากมหาศาลแย่งอาชีพคนไทยจ่ายเงินให้ตำรวจร้านค้าร้านละห้าร้อยบาทพันบาท พันห้าร้อยบาท สองพันบาทต่อเดือนแล้วแต่ร้านเล็กหรือร้านใหญ่ไม่ได้ผ่านการจ่ายภาษีที่ถูกต้องเลยแม้แต่บาทเดียวเงินเข้ากระเป๋าข้าราชการกังฉินเพียงไม่กี่คนนะผมเอารูปให้ดูเลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะหาผมได้แต่พูดร้านค้าคนไทยแห่เจ๊งขายกิจการกันระนาวพม่าก็แห่ซื้อกิจการคนไทยมาเปิดขายมันน่าเจ็บใจจริงๆประชาชนตาดำๆร้องเรียนไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเรื่องที่สามรถแท็กซี่รถโดยสารรถวินมอเตอร์ไซค์ถูกแย่งอาชีพการรับลูกค้าจากพวกเหล่าพม่าไม่มีบัตรต่างด้าวมีพาสปอร์ตไม่ได้มีใบขับขี่ขับรถสาธารณะหรือปราบป้ายเหลืองมาวิ่งรับผู้โดยสารและเก็บเงินทุกๆวันเคยแย่งลูกค้ารถโดยสารคนไทยรุมกระทืบคนไทยถึงขั้นออกสื่อเมื่อหลายปีก่อนสุดท้ายมีตำรวจชื่อดาบต่อมาไกล่เกลี่ยเชิงข่มขู่ให้รับเงินค่ารักษาพยาบาลและให้ยอมยอมพวกต่างด้าวไปซะเพราะมันเคลียร์แล้วรถพวกนี้จะรับทั้งชาวพม่าจีนชาวไทยที่หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างอิสระเสรีทั่วแม่สอดบางคันถูกติดต่อให้ไปรับถึงริมแม่น้ำเมยเพื่อพาคนจีนเทาเหล่าสแกมเมอร์หรือพม่าลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาส่งที่สนามบินโรงแรมที่พักต่างๆและส่งคนข้ามไปมาตามช่องทางธรรมชาติระหว่างโรงแรมไปบ่อนคาสิโนเมืองคอลเซ็นเตอร์ต่างๆถึงริมแม่น้ำเมยในดินแดนประเทศไทย <coughs> จ่ายส่วยอย่างนี้ครับเดือนละ ห้าพัน บาทต่อคันต่อเดือนสำหรับรถขนส่งผู้โดยสารที่คนขับเป็นคนต่างด้าว หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคันต่อเดือนสำหรับคนที่ไม่มีใบขับขี่รถยนต์ พันบาทสำหรับคนไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์หากชนคนไทยตายก็เอาผิดไม่ได้เพราะเป็นรถมือสองโอนลอยมาแล้วมักจะทิ้งรถและออกหมายเรียกไม่ได้เพราะเป็นต่างด้าวบางคนไม่มีบัตรก็ลอยนวลซื้อรถใหม่วิ่งกันสบายใจ น่าเจ็บใจท่านผู้ชมครับทำไมประเทศไทยต้องให้พวกจีนเทาพม่าเทาต่างด้าวเทาเหล่านี้มายิ่งใหญ่ในแม่สอดเอาละท่านผู้ชมครับข้อมูลที่เขาให้มาคือขั้นตอนการเก็บส่วยท่านผู้ชมตั้งใจฟังดีนะครับฟังแล้วอย่าเพิ่งอาเจียนอ้วกด้วยความขยะแขยงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนที่หนึ่งมีการเก็บผ่านลิ้วล้อเป็นชาวพม่าเชื้อสายโรฮิงญาที่ได้มาจากการซื้อบัตรประชาชนไทยชื่อในงานคือโกโซ ชื่อเล่นโกละชื่อจริงใช้ชื่อไทยชื่อนายโกละเชษฐานุกูลทำหน้าที่เป็นล่ามประจำสถานีตำรวจแม่สอดเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยหมายเลขสี่หลักคือหนึ่งแปดเก้าศูนย์และหมายเลขเก้าหกแปดเจ็ดถ้าเคลียร์แล้วก็จะให้เบอร์ไว้มีปัญหาถูกจับพอโทรหาโกโซรับรองรอดทุกรายโดยมีการเปิดรับทำบัตรปะเล็กคือโปลิสตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบของทุกๆเดือนที่ศาลาหน้าโรงพักแม่สอด ท่านผู้ชม ผมพูดไปแล้วหมดขำไม่ได้ตำรวจแม่สอดนี่แม่งสุดยอดจริงๆโจงครึ่มสามารถเปิดกล้องวงจรปิดดูได้เลยวิธีทำก็เพียงแต่ใช้รูปภาพถ่ายชื่ออายุเท่านั้นพอจ่ายเงินครบก็จะให้เบอร์โทรศัพท์สองเบอร์นี้มาคุ้มครองต่อการจ่ายหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนปัจจุบันล่ามโกโซมีทรัพย์สินหลายสิบล้านบาททั้งทั้งที่เป็นล่ามภาษาพม่าให้กับสภ.แม่สอดเงินเดือนแค่ แปดพัน บาทเองยังให้บรรดาลูกๆอีกหลายคนมาช่วยเก็บส่วยด้วยและได้รับเงินค่าหัวคิวจากพี่ก๊อตอีกทีหนึ่งท่านผู้กำกับแม่สอดคนใหม่ครับท่านผู้การจังหวัดตากครับท่านผู้บัญชาการภาคหกครับแล้วก็ท่านผบตรครับลองเช็คดูนะฮะการย้ายผู้กำกับนี่ไม่ได้แปลว่าจะแก้ปัญหาได้นะสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยเราเคยเล่นเป่ายิงฉุบกันใช่ไหม ผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมกระดาษถึงห่อหินและชนะได้มาวันนี้ผมถึงเข้าใจแล้วว่ากระดาษเนี่ยห่อกฎหมายได้ห่อตำรวจได้นั่นคือเงินนั่นเองดูที่โรงพักแม่สอดก็จะเข้าใจแล้วนะฮะขั้นตอนที่สองโกโซล่ามชาวโรฮิงญาน่าจะนำเงินที่เก็บได้ไปให้ลูกน้องคนสนิทซึ่งเป็นมือขวาของพี่ต่อคือจ่าสิบตรีจอจานมีชื่อเล่นว่าพี่ก๊อตพี่ก๊อตเนี่ยได้รับจะรับบัญชีต่อจากโกโซและจัดแจงเงินต่างๆเป็นระบบระเบียบทั้งรูปภาพยอดเงินและค่าคุ้มครองต่างๆในแต่ละเดือนถ้ามีใครกล้ามาจับกุมคนต่างด้าวที่เคลียร์แล้วพี่ก๊อตคนนี้ก็จะรายงานต่อพี่ต่อให้คนที่ถูกจับถูกโยกย้ายหน้าที่มันทันทีย้ายหน้าที่ตั้งแต่ยืนยามไปจนถึงย้ายหน่วยงานเป็นตำรวจศาลก็มีมาแล้วโอ้โหแม่งโคตรยิ่งใหญ่เลยท่านผู้ชมครับพี่ก๊อตคนนี้คนฉลาดเป็นคีย์แมนสำคัญไม่มีทรัพย์สินใดๆให้สืบค้นเพราะค่อนข้างจะป้องกันตัวอย่างรัดกุมและที่สำคัญนำไปส่งให้พี่ต่อ ซึ่งเป็นคนสำคัญที่สุดผมไม่รู้ว่าพี่ต่อคนไหนนะฮะขั้นตอนที่สามสำหรับพี่ต่อคนพม่าเกือบทุกคนในแม่สอดรู้จักชื่อนี้ดีคีแมนที่สำคัญที่สุดคือดาบต่ออดีตตำรวจแม่สอดถูกโยกย้ายไปอยู่สปกภาคหกปัจจุบันย้ายมาที่สภ.ท่าสองยางแต่ไม่ต้องไปทำงานเพราะตัวอยู่แม่สอดเหมือนเดิมพี่ต่อเนี่ยเป็นชื่อที่ชาวแม่สอดคนไทยโคตรเอือมระอาชื่อนี้เต็มทนเป็นพ่อบ้านตัวสำคัญที่รวบรวมเงินจากการเก็บส่วยทั้งหมดทั่วแม่สอดทั้งต่างด้าวไทยดำทั้งหลายเพื่อส่งนายตำรวจระดับตำรวจฝ่ายปกครองระดับนายอำเภอและผู้ว่าทหารและหน่วยงานอื่นๆคุณอนุทินครับท่านผู้ชมจำได้ว่าผมเคยถามคุณอนุทิน ว่าทำไมฝ่ายปกครองถึงไม่โดนด้วยนี่คือข้อมูลจากพื้นที่เขาบอกว่าแม่งส่งให้นายอำเภอด้วยมันจะไปโดนได้ยังไงล่ะโดยพี่ต่อได้รับเงินเป็นเปอร์เซ็นต์จากเงินตรงนี้เยอะมากๆได้ยินมาว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บางกรณีพี่ต่อเคยถูกตรวจสอบทรัพย์สินแล้วยังรอดมาจนถึงปัจจุบันเพราะว่าเส้นใหญ่แบ็คดีไม่มีใครกล้าแตะไม่สามารถสืบได้ต่อว่าพี่ต่อคนที่ส่งให้ใครทำไมอำนาจบารมีถึงเยอะเพียงนี้และทำให้เมืองแม่สอดเลอะเทอะแบบนี้ผมฟังแล้วผมท้อใจแต่ผมไม่ประหลาดใจที่มันถึงขนาดนี้ผมเนี่ยมีความคิดว่าเมืองอำเภอต่างๆที่อยู่ติดชายแดนเนี่ยต้องให้ย้ายถอยออกมาจากชายแดนให้พ้นไอ้แม่น้ำเมยมา ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ กิโลสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเลยไอ้ช่วง สิบ กิโล สิบห้า กิโลนะเป็น buffer zone ของเราที่เราสามารถเอาหน่วยกลางไปตั้งตรวจสอบปกป้องป้องกันไม่ให้เกิดอาการแบบพี่ต่อหรือพี่ก๊อตหรือนายอำเภอต่างๆหรือทหารบางคนเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยแม่งรับเงินกันหมดทหารก็รับมหาดไทยก็รับตำรวจคือตำรวจที่จะเก่งในเรื่องของรับเงินรับทองแล้วมาเคลียร์หน้าเสือเอ้าพี่ท่านนายอำเภอเท่านี้เท่านี้เท่านี้ต่อเดือนนั่งเฉยๆเงินแม่งเข้าเดือนละหลายหมื่นบางคนเป็นแสนนี่ไม่น่าประหลาดใจเลยนะว่าตำแหน่งทางหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นตำรวจหรือว่าเป็นเป็นมหาดไทยนั้นอย่างที่ตำรวจนี่นะผู้กำกับแม่สอดเนี่ยว่ากันว่าต้องมี ห้าสิบหกสิบ ล้านบาทถึงจะไปนั่งได้นั่งไม่ถึงปีก็ได้คืนหมดละคนบางคนท่านผู้ชมครับไปดูประวัติได้แม่งนั่งเป็นผู้กำกับแม่สอดมาสี่ปีเต็มเต็มสี่ปีนี่แม่งแดกเข้าไปเท่าไหร่บนความพินาศฉิบหายความมั่นคงของประเทศชาติที่สำคัญที่ผมสงสารที่สุดคือประชาชนคนไทยที่เป็นคนไทยแท้ๆที่ทำหากินอย่างสุจริตวันนี้เนี่ยถ้าตำรวจจะลงไปจากส่วนกลางเนี่ยไปเช็คได้เลยร้านพม่าทั้งหลายเนี่ยตั้งถูกกฎหมายไหมถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้ไอ้คนที่ชื่อโกโซ ไอ้โกโซเป็นพม่าสายโรฮิงญาซื้อบัตรประชาชนมาตรวจสอบบัตรประชาชนแม่งย้อนหลังเลยมึงได้มายังไงมันจะใหญ่ไปกว่าตำรวจที่ถูกต้องหรือตำรวจที่ซื่อสัตย์ได้ยังไงเราพึ่งตำรวจแม่สอดไม่ได้อีกต่อไปแล้วตำรวจพบพระเราก็พึ่งไม่ได้ตำรวจอะไรก็ตามที่อยู่ริมชายแดนพึ่งไม่ได้แล้วเราจะพึ่งผู้กำกับแม่สอดคนใหม่ได้หรือเปล่าไม่รู้เราจะพึ่งผู้การตากได้หรือเปล่าไม่รู้เราจะพึ่งผู้บัญชาการภาคหกซึ่งเป็นลูกชายของอดีตผบตรได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมครับมันมืดมนไหมประเทศไทยเรื่องแม่สอดที่ผมเอามามาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งย่อส่วนลงมาจากการเมืองระดับประเทศในกรุงเทพมหานครในรัฐสภาซึ่งแม่งยกมือกันตั้งรัฐบาลกันแดกกันชิบหายไปปวดหมดเลยประเทศไทยไม่ใช่ถึงขั้นต้องรื้อฟื้นทำงานอย่างเด็ดขาดมันถึงขั้นต้องปฏิวัติใหม่หมดเลยนะงานนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นท่านผู้ชมไม่งั้นแล้วมันจะไปรอดได้ยังไงพม่านี่เต็มไปหมดเลยตอนนี้เกะกะเกเรมาแย่งอาชีพคนไทยนี่ยังไม่นับกับที่แม่งเข้ามาแล้วมาแย่งการรักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศไทยใครรับผิดชอบพรรคประชาชนไอ้พรรคสามกีบนี่แหละคือตัวการต้องการเอาคนพวกนี้เข้ามาเพื่อสร้างปัญหาให้กับประเทศเพื่อรอให้ตะวันตกเข้ามาสวมรอยเข้ามายึดประเทศไทยในที่สุดฟังแล้วเศร้าไหมผมฝากท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรอยากให้ท่านลงไม้ลงมืออย่างเข้มแข็งเอาเป็นเอาตายไม่ได้พูดว่าเอาจริงเอาจังนะเอาเป็นเอาตายแม่งเลยงานนี้ถ้าอยากดูรายการนี้ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัดกดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยกดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม